ลงคลิปกับบ่ท่านบอกผู้ใดกับบ่ท่าน
อันเลขสามตัวที่บอกตรงหมดก็ฟากันเอาเนาะ
อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
แม่นอยู่ดอก
หาหนึ่งเก้า
เด้อค่ะ
อืม
ทีมงานแป๊บนึง
อืมเออเออได้แล้วตั้งกล้องเราแล้ว
มันกำลังสิบอกเด้อมันสิลังกำลังสิมาเด้อ
เออ
เอามาพี่น้อง FC ทุกท่าน
อาถุงเงินมาแม่ลูกอืม
มันกำลังสิมาเด้อ
เอิ้นเอาถุงเงินพี่น้อง FC
เออ อันนี้ก็เป็นของถุงเงินเพิ่นอยากเบ้าน้ำหลายเทียแล้วอ่า ติดต่อกันเรียกว่าซาหลายบ่ท่านเพิ่น
หนีซ้ำ
เออเพิ่นก็เลยไปเรียนก่อน
เออ
ว่าเอิ้นหา
เฝ้าน้ำเรียน
เออสิเว้านำรำคาญบ่เว้านำเลยบ่เว้านำเลยมีขาเล่นเซยเลย
เครียดไปอาดาเลยพี่น้อง
เออ
เครียดไปหาหลานเด้อข้อยก็ได้เครียดว่าคือหมู่ได้จักเป็นหยัง
เออ เออ
ไปบ่
อืม
ง้อลองคองลองคองไปอาลาดเลยเด้
เออ อืมเพิ่นอยากเว้านำเพราะว่าเพิ่นอยากได้งานวันเกิดเออเพิ่นอยากได้เค้กวันเกิดซั่นเด้
โอ้
อืมเพิ่นก็เลยอยากเว้านำว่าซั่นว่า อืม
งวดที่แล้วให้ศูนย์เก้า
อ่า
ใส่ละบ่ไหวเว้ายาก
ศูนย์เก้ากับ หนึ่งเก้า
แม่นบ่เนาะ เงิน
อ่าก็หาหนึ่งเก้านี่ตั้งแต่ตองวด
มาเร็วพอสิเว้านำ
อ่า
เพิ่นให้มาเด้อ FC ก็ไปซื้อหาหนึ่งเก้าหาเก้าหนึ่ง
อืม
ไล่เลขที่เลขลอตเตอรี่สามตัวไทาย
อืม
มาแล้วบ่ลูกละ
มาแล้วมาแล้วเด้อ
อืม
เอาเงินมาลูกมา
อ่ากำลังเล่นอยู่เนาะครับเนาะ
ฝั่งแนวทางน้องถุงเงินครับพี่น้อง FC
ครับผมอืม
งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์2567
อ่าค่ะค่ะค่ะพ่อพ่อพ่อ
เออโอ้มาแล้วบ่ลูก
พ่อพ่อ
เออ
พ่อเงินนะครับพ่อพ่อเงิน
โอ้ถุงเงินมาแล้วครับ FC ครับ
ครับครับครับพ่อเงินครับ
อ่า เออบักลาเป็นจังไดไปอันกองสลากลูก
ครับ พ่อผมไปกับเพื่อนมาสนุกมากเลย คนเยอะมากเลยครับ
โอ้
เยอะมากมากเลย
อืม อันมีมีผู้ใดเป็นลูกไปทาวอยู่กองสลากนี่
อุ้ยเพื่อนก็มีหลายคนครับ มันมากเลย ผมดูไม่ไม่รู้ว่ามันใครบ้าง
โอ้
มันมันเยอะมากเลยครับ
โอ้ มีคนเฒ่าคนแก่ด้วย
ใช่มีเท่าคนแก่มีม้าหน้าม้าเป็นหน้า อะไรหมดเลยคนแก่ๆผมขาวๆใส่ชุดขาวเยอะแยะเลยครับ
โอ้
มันเยอะมากเลย
โอ
ผมไปอยู่กับภูมิที่ข้างที่เข้าไป
้ อืม
กองสลากครับ
ครับ
ผมก็ไปเข้าไปเขาก็ไม่ให้เข้าเขายังไม่เปิดครับ
อืม อืม เอาเขาเขาเขายังไม่เปิดให้เข้าไปกองสลาก
เขาก็ยังไม่ให้ ครับเขายังไม่ให้ผมเงินเลย
อืม
ผมเงินก็บอกว่า
เออ
เขาก็สงสารเขาประกาศครับผมเขาประกาศผมก็ว่า
โอ้เขาประกาศว่ายังไงลูก
เขาบอกว่าเขาก็ฟังกันหลายคนพ่อผมก็
อืม
นั่งกับคนแก่คนหนึ่งว่า หนูต้องรอก่อน ต้องรอก่อนหนูจะเพิ่งกลับนะลูก
อ๋อ
ผมเงินก็รอ รอเพราะว่าอยากได้มาให้แม่เฮียงเขา
อื
อืม
ม
ครับ
อืม
งวดที่แล้วก็ไม่มีใครได้กับแม่เฮียง แม่เฮียงเขาก็ได้อยู่คนเดียว
โอ้ อืมอ๋อไม่เฮียงรอถุงเงินเด้ ฟังถุงเงินพูดอยู่คนเดียวเด้ ก็ FC ก็เลยไม่ได้
แล้วก็คนอื่นก็ยังไม่ได้เลย
งวดนี้ FC
ยายทุมก็ยังไม่ให้ได้เลย
โอ้ยายทุมก็ยังไม่ให้มา
เขา ครับ
อืม
ยายทุมบอกว่าให้ไปเอาวันที่เท่าไหร่นะวันนั้นคุยกันกับยายทุมเลย
โอ้
ยายทุมบอกว่า
อืม
ยายทุมบอกว่าให้ไปเอาวันไหนนะ ผมก็เล่าว่า
อืม
วันเกิดผมนะยาย
อืม
วันเกิดยายถามว่า วันเกิดถงเงินวันไหนล่ะลูก
อืม
วันเกิดถงเงินวันที่สิบสี่สิบห้ายาย
โอ้วันถุงเกิดเอ่อวันเกิดของถุงเงินที่สิบสี่สิบห้าเออเดี๋ยววันที่สิบสี่เดี๋ยวพ่อจะจดจัดไองานวันเกิดให้
ครับ
ซื้อเค้กมาให้
ครับ
ถุงเงินดีใจไหมลูก
ครับ ดีใจครับ ดีใจครับ มากมากเลยครับ
เออดีดีใจแล้วอย่าลืมนะถุง
ดีใจมากมากครับ
เออถุงเงินก็ไปเอา
ผมขอบคุณพ่อพ่อไหวมากมากเลยครับ
เออ เออ เอาดีใจลูก
เราผมดีใจมากเลยเย่เย่เย่แม่
อืม โอ้ ครับผม อืม
พ่อพ่อไหวจะจัดวันเกิดให้ผมแล้วอะ
อ่า พ่อจะซื้อเค้กมาให้จัดงานวันเกิดให้
ดีใจมากเลย อยากไปหาพ่อจังเลยถ้าคืนนี้หนูไปหาพ่อดีกว่าแม่
เออ เอาเดี๋ยว
ผมจะไปหาพ่อนะ
เอ่อจ้าจ้าเดี๋ยวอ่าถุงเงินไปเอากองสลากนี้ได้เลขตัวไหนมาลูก
ผมจะไปหาพ่อเลยนะลูก ครับ ผมไปมาแล้วครับ
อ่าปู่ภูมิที่กองสลากให้ตัวไหนลูก
ผมไปมาได้ ผมไปมาเขาให้ประกาศบอกว่า เขาบอกว่า ให้ไปซื้อดูนะสามตัว
อืม
สามตัวอะไรนะว่าสามตัวอะไรนะนะในถงเงินคิดดูก่อนนะพ่อนะ
อืมอืม
ว่าเขาบอกมาแล้วแต่ว่าถงเงินก็ลืมไปแล้วผมเงินเล่นกับตาอยู่
อืม โอ้ไปเล่นกับตาจนลืม
ครับ เดี๋ยวของเงินขึ้นก่อนนะพ่อนะ
อืม เออเออเออคิดดีๆลูกคิดดีๆเพราะว่าให้
ของเงินคิดก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
FC เพิ่นได้ด้วยกันทุกคน
นะ ครับครับครับ
อืม
อืม
ครับวันนั้นผมโมโหนะโมโหให้พ่อมากเลย
อืม อืม
แล้วก็ผมก็นอนหลับแม่ก็อัดคลิปให้ถงเงินฟังว่าของเงินตลกมากเลย
อืมครับอืม
ผมเงินตลกมาก
อืม
ผมเงินไม่รู้จักตอบว่ายังไงอายคนมากเลยผมเงินตะโกน
เออเออคนที่กองสลากเยอะเลยใช่ไหมลูก
เสียงดังมากเลยครับ
อืม
แม่เฮียงอัดคลิปให้ผมฟัง
อืม
แม่เฮียงบอกว่าถงเงินมาดูสิแม่ทำอะไรให้ถงเงินฟัง
อืม
แล้วถงเงินก็แม่เฮียงก็เปิดโทรศัพท์แม่เฮียงให้เธอให้ถงเงินฟังนะพ่อนะ
เออ
เสียงถงเงินโกนมากเลยอะ
เออ
แล้วก็
เอาถุงถุงเงินได้ตัวไหนลูก เอ่อเอ่อที่ปู่ที่กองสลากให้ตัวไหนนะจำได้ไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพ่อคุณผู้ชมตัวไหนดีนะ ไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะพ่อนะ
อืม
ศูนย์อะไรนะศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะว่า
โอ้ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ดครับพี่น้อง
ครับ
โอ
FC
้
ศูนย์หนึ่งเจ็ดครับเขาบอกว่าให้ซื้อสามตัวนะสามตัวที่ว่า
อืม
ที่ว่าอะไรนะอะไรนะ
อืม
สามตัวที่หมุนสองครั้งอะพ่อข้างหน้าหรือเปล่านะ
โอ้
ที่สามตัว
เลขท้ายสามตัวหมุน
สลาก สลากกินแบ่ง
สุดท้ายว่า
สองครั้ง
รัฐบาล
ท้าย
ลอตเตอรี่
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
สามตัวสองครั้งว่า
อืม อืม
เขาพูดอย่างนั้นน่ะสองเงินก็ก็จำได้แล้วอ่ะจำได้แล้วจำได้สองหมุนสองครั้งสามตัวพ่อ
โอ้หมุนสองครั้งสามตัว
ครับ
อืม
บอกว่าอย่างนั้นครับ
ศู
ผมก็เล่าให้แม่ยังฟังแล้วนี่ครับ
ศูนย์
แล้วแม่
อืม
หนึ่งเจ็ด
ยังยังไม่เล่าให้พ่อฟังหรอครับ
เออ เล่าให้พ่อฟังแล้ว แต่ตอนนี้อายุถุงเงินเท่าไหร่นะลูก
ครับ อายุของเงินเหรอครับ
ครับ
สิบเจ็ดปีครับ
โอ้ถุงเงินอายุสิบเจ็ดปีถุงเงิน
สิบเจ็ดปี
ใช่สิบเจ็ดปี
เกิดวันที่เท่าไหร่นะลูก
วันที่วันเกิดผมเหรอครับ
ครับ
ผมวันเกิดผมวันที่สิบสี่ครับ
โอ้ว
วันที่สิบสี่ครับ
วันที่สิบสี่ถุงเงินเกิดวันที่สิบสี่อายุครบสิบเจ็ดปีบ่ลูก
ครับ
อืม แล้วยายทุมบอกให้ไปเอาเลขวันไหนลูก
วันที่ยายบอกให้ไปเอาเลขแม่เฮียงวันที่สิบสี่สิบห้าครับ
โอ้วันที่สิบสี่สิบห้า
ยายทุมสั่งว่าอย่างนั้นบอกเดี๋ยวเอาให้แม่มึงวันที่สิบสี่สิบห้านะ
ครับอืม
สมเงิน
อืม
ครับ ผมก็จะไปเอาวันที่สิบสี่สิบห้ามาให้แม่เฮียงครับ
อืม
ครับ
อืม วันที่สิบสี่สิบห้าเอ่อยายทุมบอกให้ไปเอาเลขใช่ไหมลูก
ครับ ครับ
อืม ตัวเลขที่ถุงเงินเอ่อไปเอาที่กองฉลากได้ตัวไหนนะลูกจำได้ไหม
ก็บอกไปแล้วนี่พ่อก็บอกว่าศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดไง
โอ้ยศูนย์หนึ่งเจ็ดครับศูนย์หนึ่งเจ็ดให้ FC ได้ทุกคนไหมลูกงวดนี้
ไม่รู้แต่เขาบอกอย่างนั้นผมเงินก็จำผมเงินก็ได้มาให้แม่เฮียงแม่เฮียงก็บอกว่าถ้าแม่จะซื้ออยู่
โอ
แม่บอกจะซื้อถุงเงินอยู่
้
แม่เฮียงว่า
อืม เออเอา
ครับแม่เฮียงบอกแล้วว่าจะซื้อให้ถุงเงินอยู่
ครับผม อืม โอ้แม่เฮียงจะบอกจะซื้อให้ถุงเงินอยู่เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่หมุนสองครั้งใช่ไหมลูก
ครับ ครับ
อืม แล้วรางวัลที่หนึ่งปู่ให้ไปเอาวันไหนลูก
ปู่บอกว่าให้ไปใกล้ๆสิ้นเดือนครับ วันที่สิบสามนี่แหละ
อืม
ปู่ว่าให้ไปเอาวันที่สิบสามสิบสี่สิบ้ห้ามาบอกพี่ซี่เลย
โอ โอ้วันที่ไปเอาวันที่สิบสามสิบสี่สิบห้ามาบอก FC เลย
ใช่ครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเพื่อนผมก็จะมาที่นี่รวมกันแล้วค่อยไปกันครับ
อืม
เพราะว่านั่งรถถมเงินไป
อ๋อ
ครับ
อืม
เอารถถมเงินไปครับกองสลากเลยมันมาใกล้ๆครับ
โอ้ถุงเงินจะเอารถถุงเงินไปกองสลากเลย
ครับผม
อืม
รถอยู่นี่สองคันครับเอามาไว้ที่นี่กับแม่ครับ
โอ้เอาไปไว้กับแม่สองคันแล้ว
ครับ
อื โอ้แล้วแล้ว
แล้วมอเตอร์ไซค์ผมด้วยครับ
โอ้รถถุงเงินมีกี่คันลูก
รถถุงเงินมีสิบเจ็ดคันครับ
โอ้ มีตั้งรถตั้งสิบเจ็ดคันนะลูก
ครับ
บาดตัว
ก็ผมนับอยู่มันมันมันมีสิบเจ็ดคันนะ
โอ
ก็เมื่อวานยังเล่นกับแม่อยู่เลยเมื่อคืนเนี่ย
้ โอ้
ก็ไปอยู่กับแม่ไปซื้อเครื่องบินด้วยนะ
ครับ โอ้ตัวไป
ครับไปซื้อเครื่องบินเนี่ยนะพ่ออยู่บ้านพ่อไม่เห็นนะ
โอ้ไปซื้อเครื่องบินบ่ลูก อืม
ใช่ครับอยู่บ้านพ่อน่ะ
อืม
ผมเล่นอยู่ผมแม่ก็บอกผมเงินมามามาขึ้นข้างบนผมเงินก็วิ่ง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 สนุกเลยเนี่ยในเครื่องบินไงวะ
อืม อืมเอา
ผมไม่เงินได้แต่เครื่องบินก็วิ่ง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 ก็ห้องแม่ก็บอกว่า
โอ
อะไรอ่ะบอกไปขึ้นมานั่งข้างบนข้างบนก็ไม่ขึ้น
้ อืมสนุกไหมลูกสนุกไหม อืม
แม่ยังก็บอกโหให้ถุงเงิน ผมเงินคือโดดขึ้นโดดลงไม่ยังก็โมโหให้ถุงเงิน
อืม
ถุงเงินมันจะเล่นจะสนุกก็เรียกกันนั่นแหละ
อืม อืม
สองตัวได้หรือยังน้องถุงเงิน
สองตัวเหรอ
สองตัวล่างลอตเตอรี่สองตัวล่างในวันเลขล่างสองตัวนี่
อืม
สองตัวนับยังไม่ให้อ่ะตาก็ยังไม่ให้ของเงินเลย
ว้ายมันจะหาได้ไหมล่ะ
อืม อืม
มา มาหมอโค้งสุดท้ายน่ะ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเล่นกับตาจะเลยจะคุยกับตาให้นะ
อืม อืม
เล่นกับตาอยู่นะวันนี้จะคุยกับตากับยายก่อนนะเดี๋ยวมาให้นะ
โอ้จ้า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 เอาเอาไปคุยกับคุณตาคุณยายอย่าลืมวันที่สิบสี่เด้อลูกเด้อมา
แล้วคุยกันใหม่นะ
มาเป่าเค้กให้พ่อเด้อพ่อจะจัดงานวันเกิดให้
ครับ ครับผมจะไปคืนนี้ครับ
โอ้เอาเอาลูกเอาตาม
ผมจะไปหาพ่อคืนนี้ครับ
อ่าจ้าจ้าเอา
ผมไปนอนกับพ่อดีกว่าครับคืนนี้
ครับผมครับ
เดี๋ยวจะกลับมาไปกองสลากให้เลยครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวไปเอามาให้เลยนะ จะซื้อกันเลยนะ
ครับผมอืม
อืม อืม
ครับ FC ครับอ่าน้องถุงเงินเนาะครับเนาะ
อืม
อ่าเพิ่นกะอยากคุยหลายว่าซั่นว่าเพิ่นดีใจเพิ่นสิได้จัดงานวันเกิด
อืม
อายุของถุงเงินครบสิบเจ็ดปี ครับ FC ครับ เกิดวันที่สิบสี่
เออมา
ในละลูก
ผมถามมันนะเนี่ยตาบอกว่าให้ซื้อตาตาอะไรก็สนสามหรือเปล่านะเออแล้วเงินได้เราแล้วเงินได้เราให้พ่อฟังด้วยเลยมันเลิกพ่อฟังด้วยสิเก้าศูนย์สามแล้วก็ล่าง
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
สองตัว
อ้าว
สามห้าสองห้านี่แหละนะ
ล่างสามห้า เก้าศูนย์สามสามห้า
นะได้ยินบ่เก้าศูนย์สามสามห้าบ่อืม เอาอืม อันนี้ เขียนไว้เบื้องต้นก่อนเนาะครับเนาะ FC ครับผม อืม อืม มี อ่ะ ขอบใจลูกถุงเงินนะจ๊ะ
จ้าเดี๋ยวว่าตาจะไปหาพ่อนะแค่นี้ก่อนนะครับผมไปเล่นกับตายายก่อนนะครับ
จ้าจ้าจ้าเอาเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเย็นมาเล่นกับพ่อเด้อ ครับผม
ครับผม
อืม
ครับครับ
ครับ FC ครับน้องถุงเงินก็ไปแล้วเนาะครับเนาะอืมเพิ่นก็มาบอกให้ FC เอาไว้ครับ FC ครับไปหาซื้อหยิบจับลอตเตอรี่ก่อน
ไปแล้ว
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ไปแล้วมันบอกยังไง
เป็น เลขหมุน อ่าเลขหมุนสองตัว
ไปแล้วไปแล้ว
นะครับเด้อลอตเตอรี่เลขท้ายลอตเตอรี่หมุนสองครั้งครับ FC ครับ อายุของน้องถุงเงินสิบเจ็ดปีอ่าเพิ่นเกิดวันที่สิบสี่นาะครับเนาะเพิ่นดีใจหลายเพิ่นจะได้จัดงานวันเกิดจะได้จัดให้เพิ่นครับ FC ครับอ่าตัวเลขแนวทางของน้องถุงเงินอ่า
ไปแล้วไปแล้วไปหอดไก่แล้วไปเรียนไปหาตาแล้วไปกินแล้ว
ครับ อ่าติดตามไปเรื่อยนะครับเด้อ FC ครับเพราะว่าน้องถุงเงินนี่สิย้ำตัวเก่าบ่อันนี้เลขท้ายลอตเตอรี่นะครับเมื่อสามตัวหมุนสองครั้ง ครับ แล้วก็อ่าศูนย์สามเก้าอีกว่ะ
อ่ะมาล่าสุดหลุดปากมานี่นี่นี่พี่น้อง
เออ เออ อ่าเอาครับผมอืม
เอาจับจับ หลุดปากก้อนจีไป
มา โอ้รุดความข้านั้นกับรุดปากคือกัน
อ่า
มือนี่กับรุดปากคือกัน
หลุดปากก้อนจีไปื
อ ม
เก้าศูนย์สาม
อืม
เลขล่างสองตัวสามห้าได้ยินวางสั่นได้พี่น้อง
โอ้
แต่ว่าบ่ชัดเจนบัดใด
เออ
ครับผม
เพิ่นเว้าแบบ
อืม
ค่อยๆ
เพิ่นเครียดเพิ่นง่วน
อืม
ฟังเว้าอยู่เยอะนี่
เออ
เออเพิ่นเพิ่นอยากได้งานวันเกิดเพิ่นญาติบ่จัดให้เพิ่น
เออ
โอ
เออ้มันมัน
ครับ
แต่ว่าเพิ่นหลุดปาก
มันจะได้วันเกิด
เออ
มาจังซี่ได้อพี่น้องเด้อ้
โอ
บ่เนี่ย
อืม
โค้งสุดท้ายอาจจะมาย้ำตัวนี้ให้
เออสามหา
มาลุ้นโค้งสุดท้ายกัน
วางสั่นล่ะ
นี่ได้ได้ยินว่าสามหาติ
ได้ยินเพราะว่าเพิ่นเว้าแบบ
อืม เออคนเด็กน้อยเนาะ
น้อยน้อยใจเว้าเสียงบ่ชัดเจนไป้ได้ไหมบางสุดท้ายพี่น้อง
โอ ครับอืมอ่าอ่า อันนี้บังสุดท้ายครับพี่ครับ
โอ้
เก้าศูนย์สาม
ครับ
เลขท้ายเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่
อ่า
หมุนสสองครั้ง
ว้า
ฮะ
เก้าศูนย์สามสามตัวนี่ละ
โอ้ แล้วก็อันศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่ เลขท้ายลอตเตอรี่หมุนสอง
เออ
สองครั้ง
อ่าสามสามตัวท้าย
โอ้ ครับผม
แต่ว่าเก้าศูนย์สามกับสามหา
อืม อืม
สามหาเพิ่นว่าเลขล่างสองตัวเด้
เด้
ยินวางสั่นเด้
โอ้ อืม
อ่า
เมื่อกี้นี่บ่ได้ยินอืมฟังผู้ฟังไกลๆเขาจะได้ยิน
เนาะ
ผู้ฟังไกลบ่ได้ยินครับพี่ครับเอาอันนี้เพิ่นอ่า
อืม
ฟังอยู่ไกลเพิ่นเอียงหูฟังหมดแล้วครับพี่ครับ
ยังหูฟังพี่น้องข่อยเพราะว่าข่อยอยู่หลังอันนี้ข่อยอยู่
เออครับผม เอออ่าเพิ่นอยู่หลังไม้พอดีเพิ่นเลยได้ยินนะครับเนาะ
อืม อืม
อ่าเอาโชคหมานลำรวยทุกคนทุกคนครับผม
เอา ครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ครับผมสำหรับ